สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เนาะค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญกาพา เอฟ ซี ทางช่องมาเอาบุญอยู่เฮียนงานนะคะ มื้อนี้เพิ่นหงายพาข้าวแล้วเพิ่นก็จะแจกพร้อมเนาะ มาเอาบุญนำกันเด้อ สาธุ สาธุ สาธุไปนำกันเนาะค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะพา เอฟ ซี ทางช่องไปตามเอาแนวทางนะคะฮานอยของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเดือเพื่อได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ นี่ค่ะกำลังรับ เมื่อวานนี้เอาไปป่าเนาะ วันนี้ก็หงายพาเข้าแล้วก็ แจกพร้อมเลยนะคะ เอฟ ซี จะได้แล้ว เพราะว่าลูกเพิ่นแต่ละคนก็ไปเฮ็ดงานเบิดเนาะ อยู่ต่างประเทศไปจะไปเฮ็ดงานนอกเนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้มันแล้วเทื่อเดียวเลยเนาะ อันนี้เพิ่นก็ลางานมาค่ะเนาะ ก็เลยได้เฮ็ด อ่ะ แม่เพ็ญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อเนาะ เมื่อวานนี้มี เอฟ ซี หลายๆคนถามหาว่าแม่เพ็ญบ่ลงฮานอยสี่เซียนบ่ แม่เพ็ญลงนะคะ ลงแต่คลิปที่สองเนาะ ลงเป็นคลิปที่สองของเมื่อวานนี้เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ลงหาคลิปนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าคลิปแรกๆเนาะ คลิปที่สองที่สามอาจจะทับถมไปให้ เอฟ ซี ทางช่องเลื่อนเลื่อนเบิ่งทางใต้เนาะ จะได้เห็นกันค่ะเนาะ อ่ะ ฝากด้วยค่ะ เสียงดังแหน่เด้อเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญใส่บาตรก่อนค่ะ ตามนี้ค่ะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี หลังจากแม่เพ็ญได้พา เอฟ ซี ทั้งช่องไปเอาบุญนำกันมาแล้วเนาะ เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทาง อ่า ของสี่เซียนวันนี้กันเลยเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญได้มาแล้วแม่เพ็ญก็รีบลงให้ทันทีเลยนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มื้อนี้ แม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้สี่เซียนจะทำผลงานออกมาได้ดีส่ำใดเนาะ เฮาก็มาเบิ่งผลฮานอยกันก่อน อ่าฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้เนาะบนออกที่แปดหนึ่งหนึ่งล่างออกเก้าศูนย์นะคะ เอฟ ซี ส่วนฮานอยปกติบนออกหกสามสี่ล่างออกแปดห้าส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกศูนย์แปดแปดล่างออกห้าหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้ผู้ใดมาเล่าแน่แม่เพ่นได้อยู่เนาะได้หน่อยนึงเพราะว่าแม่เพ่นเบิ่งอ่าผลฮานอยเมื่อวานนี้เพราะว่าเบิ่งมันเบิ่นเนาะแม่เพ่นก็ลองรูดเบิ่นเขาใส่เล่าลองเบิ่นก็เลยได้เบิ่นนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามันจะออกตามๆกันมาเนาะอ่ะมาเบิ่งค่ะของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ให้มาวิ่งรูดเก้ากับสี่นะคะตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะทั้งตัวเน้นและตัวรองจับคู่ให้เข้าสองฮานอยเนาะก็คือเก้าศูนย์นอยพิเศษล่างตรงๆค่ะและสี่สามเนาะหรือว่าสามสี่ตัวกลับบนของนอยปกติเนาะเข้าสองฮานอยนะคะของเซียนโคราชส่วนเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดเด่นสองรองสามมาตัวรองเนาะสามมาค่ะแต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะพหัส channel แปดกับเก้ามาค่ะวิ่งรูดมาทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะส่วนของเซียนอุดรให้มาเด่นหนึ่งรองสามมาทั้งสองตัวสามก็มาหนึ่งก็มาแต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะสี่เซียนเมื่อวานนี้มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะวันนี้เจ้าแรกก็คือของเซียนโคราชให้วิ่งลูดบนล่างเด่นสองรองหนึ่งนะคะเด่นสองรองหนึ่งจับคู่ให้ชุดเน้นนะคะสองหนึ่ง สองสาม สองแปดแล้วก็ชุดรองหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งแปดนะคะของเซียนโคราชค่ะส่วนเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเนาะก็คือฮานอยพิเศษและฮานอยปกติวิ่งลูดเก้ากับสี่มาทั้งสองตัวส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่นสองรองหนึ่งจับคู่ที่อ่าสองหนึ่ง สองสาม สองแปดแล้วก็ชุดรองหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งแปดนะคะของเซียนโคราชค่ะอ่ะเฮาก็มาต่อที่ของเซียนอุดรวันนี้ฮานอยรวมเซียนอุดรวิ่งลูดแปดกับเก้าจับคู่แปดสาม เก้าสาม แปดสี่ เก้าสี่เนาะมีสี่คู่นะคะของเซียนอุดรแปดสาม เก้าสาม แปดสี่ เก้าสี่ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งลูดมาทั้งสองตัวเลยเนาะทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวรองแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะส่วนวันนี้วิ่งลูดที่แปดกับเก้า จับคู่แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่นะคะของเซียนอุดรค่ะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของเซียนโคราชและเซียนอุดรวันนี้กันก่อนเนาะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ เอฟ ซี เอามาต่อของพหัส channel วันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สามรองสี่นะคะจับคู่ชุดเน้นสามสอง สามแปด สามหนึ่งชุดรองสี่สอง สี่แปดแล้วก็สี่หนึ่งนะคะฮานอยรวมพหัส channel เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพี่พหัสก็ให้วิ่งลูด แปดกับเก้ามาทั้งสองตัวเลยเนาะแปดก็มาเก้าก็มาแต่ว่าเสียดายที่จับคู่บ่เข้าเนาะเก้าศูนย์เลขออกเออให้มาเก้าหนึ่งเลขออกเก้าศูนย์เนาะนี่ค่ะแปดสองเลขออกอ่าแปดแปดกับแปดห้านะคะ เอฟ ซี ส่วนมื้อนี้ก็ให้มาวิ่งรูดเด่นที่สามรองสี่จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นสามสอง สามแปด สามหนึ่งเนาะแล้วก็ชุดรองก็จะเป็นสี่สอง สี่แปดและสี่หนึ่งนะคะ ของพหัส channel นะคะ เราก็มาต่อค่ะ เซียนที่สี่ก็คือของเซียนเชียงใหม่ค่ะวันนี้ ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นแปดรองหนึ่งนะคะของเซียนเชียงใหม่เด่นแปดรองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ชุดรองหนึ่งสอง หนึ่งสามและหนึ่งสี่นะคะเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วน เมื่อวานเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นสองรองสามเนาะตัวเด่นบ่มาค่ะบ่เข้ามาตัวรองเนาะวิ่งลูดมาตัวรองแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ส่วนมื้อนี้ก็ให้มาวิ่งลูดที่เด่นแปดรองหนึ่งจับคู่ชุดเน้น แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่แล้วก็ชุดรองก็จะเป็น หนึ่งสอง หนึ่งสามและหนึ่งสี่นะคะ เอฟ ซี อ่ะถ้ามาแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะ
ไปดูข่าววิ่งนะครับใหม่จาก
แนวทาง ฮานอยรวมพหัส channel และเซียนเชียงใหม่เนาะ
นี้ ก็คือไนกี้ Zoom Fly สิบนั่นเองนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ หกแล้ว มาเริ่มต้นที่ upper กันเลยครับน้องจี
วันนี้แม่เพนก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆ แก้มือจากลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ให้ได้นะคะ เนาะเมื่อวานนี้ลาวพัฒนาหลุดเกือบแทบทุกสำนักนะคะ เข้าของผู้ใดเนาะเข้าของเลขเขาฝากมานะคะลาวพัฒนา เจ็ดห้านะคะ เอฟ ซี ห้าเจ็ดเนาะเข้าแค่สำนักเดียวนะคะเมื่อลาวพัฒนาเมื่อวานนี้
แรงดีดเล็กแรงส่งให้กับ
อ่ะ ตามนี้นะคะ คลิปนี้แม่เพ่นก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ